มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนครปฐม วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลสะสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่นางสาวจิราพรสะทองอ้อมอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น